สวัสดีครับ วันนี้เรา สวัสดีครับวันนี้เรา มาถ่ายฟุตบอลนะครับเป็นฟุตบอลช้าง FA ครับ วันนี้ทำการแข่งขันกันที่สนามมหาสารคามนะครับ เป็น มหาสารคาม SBTFC พบกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้นะครับ วันนี้แฟนบอลค่อนข้างจะ หนาตามากๆนะครับผม
นะครับมาเชียร์เสื้อเชียร์นะครับก็สามารถทดลองสวมนะครับมีไซส์ M นะครับไซส์ XL
ตอนนี้แฟนบอลก็ค่อนข้างจะหนาตามากครับตอนนี้แฟนบอลเต็มสนามแล้วตอนนี้แฟนบอลเต็มสนามทางสนามก็ได้ทำการเปิด จำหน่ายบัตรเพิ่มเติมเป็นโซน N นะครับฝั่งนู้น นะครับ แฟนบอลเยอะมากนะครับ ก่อนลงสนามก็ต้องมาทำการแลก บัตรช่างภาพใช่ไหมครับพี่ต้องใช้บัตรช่างภาพเนาะ อ๋อพี่ต้องใช้บัตรของผมต้องใช้บัตรช่างภาพนะครับ วันนี้คนเต็มสนามคนเยอะมากวันนี้เดี๋ยวเราลงไปเลย โอเคเดี๋ยวแลกบัตร ก่อนการทำการแข่งขันก็มีแสดงอะไรก็อันนี้แสดงอะไรเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์ เราได้บัตรแล้วเราก็ลงในสนามกันเลยนะครับ
ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬานี่คือความขันของ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนบอล
จังหวัดบุรีรัมย์
หนาตามากนะครับสำหรับ
พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่รักทุกท่านครับ
ฟุตบอลกลางสัปดาห์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่า
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้
วันนี้สารคามที่เจอทีมใหญ่นะครับทีมระดับ
ว
number one ของเมืองไทยก็คือบุรีรัมย์นะครับทีมระดับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามนะครับทางนักเตะรวมไปถึงทางด้านสตาฟโค้ชผู้เล่นแล้วก็ผู้ติดตามนะครับนี่วันนี้มาเยอะเลยนะครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ACL ตอนนี้ 2ทีมก็กำลังวอร์ม ก่อนการแข่งขันอยู่นะครับตอนนี้
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA ครับนะครับในรอบ
ผมไม่ได้เจอนานพี่ชายไม่ได้เจอนาน สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ชายไม่ได้เจอกันนานแล้ว
32 ทีม สุดท้ายนะครับ ก็เกมมาถึงการจับสลากนะครับทางด้านของมหาสารคาม SBTFC ของพวกเรา
โอเคครับผม
ส่วนทีมรองชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาทนั่นเองนี่
ก็ต้องบอกว่านัดนี้น่าจะเป็นนัดประวัติศาสตร์นะครับของทางสโมสรตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา อันนี้เป็นบอลกลางสัปดาห์นะคนอย่างเยอะขนาดนี้เนี่ยอันนี้เปิดอัฒจันทร์เพิ่มนะครับ เปิดอัฒจันทร์เพิ่มยาวเลย จากตรงนี้ก็คือยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ เปิดอัฒจันทร์เพิ่ม รู้สึกว่า เกมนัดนี้จะถ่ายเป็นฟรีทีวีผ่านช่อง โมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ นัดนี้ ในก่อนเกมการแข่งขันเขาก็มีการแสดงเต้นจากน้องๆก่อนนะครับน่าจะจากชมรม To Be Number One นะถ้าผม เดาไม่ผิดนะพอเพลงมันขึ้นมาก็ To Be Number One เลยนะครับ
โชเลครับที่โฮม
โซนเองไม่ยิ่งพบ
ถ้ารู้ว่ามาด้วย
ไปนั่งอยู่โซนเอ็นได้โซนนี้ไปแลกเขาไปแจกเขาเขาไปแจกสาวอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กับโฆษกเสียงทองครับพี่บอล
สวัสดีครับผมบอลมณฑลแบบสิทธิ์เหมือนเดิมครับ
นี่ไงมีแฟนไหมพี่
ยังเลยครับอยากได้มากครับ
ยังไม่มีโสดใช่ไหมครับโสด
วันนี้กะว่าจะมาหาที่สารคามนะครับแต่ปรากฏว่าหนาวมากครับ
สารคามเลยเนาะ หนาวมาก
หนาวไม่พอขาวมากด้วย
ขาวมากโอ้ขาวจริงวันนี้
จริงจริงจริงว่าทำไมคุณก๊อฟเขาหลบหน้าเขาหลบกล้องตลอดเลย
นี่ครับเสียงประกาศที่ได้ยินทุกครั้งคือ go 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 คือคนนี้เลยนะครับ
ครับวันนี้ไม่น่าจะโก
ไม่น่าจะโก โอเคโอเค ปกติเจอกันแต่เฉพาะสนามขอนแก่นสนามวิ่งวันนี้มาเจอกันที่สนามสารคาม
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟเดินทางมายังไงครับเนี่ยพี่ก๊อฟ
วันนี้ขับรถยนต์มาครับวันนี้ขับรถยนต์มาครับ
ขับรถยนต์ มาคนเดียว
มาคนเดียวครับ แต่รถติดมากเลยครับคึกคืนมากครับวันนี้
รถติดมาก คือมา
ครับ
คนเยอะนะคนเยอะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ยอดสุดยอด
เหมือนเดิมนะพี่ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กับกราฟิกมือหนึ่งของภาคอีสานนะครับเนี่ยต่อ โกลังคอมไม่ใช่น้องเขากำลังคุยธุระอยู่เดี๋ยวเราค่อยคุย น้องต่อ สวัสดีครับน้องต่อ
สวัสดีครับพี่
ยังไงดีตื่นเต้นไหมครับวันนี้คนเยอะมากเลย
สุดยอดครับ
ปกติอยู่แต่หลังคอมวันนี้ลงมาหน้าสนาม
ใช่
นี่แหละครับ
คนมันน้อยพี่
นี่แหละครับสวยๆนี่คนนี้เลยครับของทีมมหาสารคาม SGT FC คนนี้เลยที่ต่อ
เอาใช่ไหมแล้วไปแล้วหาย
นี่ก็จะเป็นช่วงของ การเริ่มการแข่งขันนะครับ จะเป็นทางบุรีรัมย์เริ่มเคลียร์ก่อนจากกลางสนาม ถ้าตามจอถ่ายทอดสดนี่บุรีรัมย์จะบุกจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับพี่ป๊อต นะใช่ไหม
ใช่ครับจากซ้ายไปขวา
บุรีรัมย์จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ตอนนี้ โอ้ทีมบุรีรัมย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขวาไปซ้ายขวาไปซ้าย
จากขวาไปซ้ายนะครับถ้าในจอ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศในสนามกันนะครับเรื่อยๆโอเค ตอนนี้เกมก็ เล่นไปประมาณนาทีที่7ของการแข่งขันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า บุรีรัมย์นี่ก็เปิดเกมบุกใส่กับทาง สารคามกันอย่างสุดมันเลยนะครับ โปรก๊อฟเป็นไงบ้างครับโปรก๊อฟสนุกไหมครับ สนุกไหมครับสนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากครับบรรยากาศดีมากครับ
สนุกมาก โอเค
อยากให้มีทุกสนามครับแบบนี้
โอเคโอเค ก็ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันผ่านไป20นาทีแล้วค่อนข้างจะ ดูเดือดกันมากเลยนะครับตอนนี้ ก็เปิดเกมบุกแรกกันเลยนะครับส่วนบุรีรัมย์ก็ ส่งชุดถือว่าชุดใหญ่เลยนะลงสนามนัดนี้ ก็เกมก็จบลงไปแล้วนะครับในครึ่งเวลาแรกตอนนี้ก็ เป็นทีมเยือนอย่าง ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำ มหาสารคาม SBTFC อยู่2ประตู นะครับ จากการทำประตูทั้ง2ลูกของกิเมบิสโซลีกองหน้าชาวบราซิลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปพักเครื่องกันก่อนแล้วก็ รอชมเกมครึ่งหลังนะครับ ก็ระหว่างพักครึ่งนะครับทางในสนามก็จะมีกิจกรรม ให้ทางน้องๆทางโรงเรียน สอนเต้นเข้ามาเต้นนะครับเพื่อคั่นรายการแล้วก็มีการจับรางวัล
ลองสวมดูนะครับ ลองสวมดู
ก็ระหว่างที่ข้างในเขาจับรางวัลเดี๋ยวผมก็จะพาออกมาดู
ใช่ถ้าได้ก็ใส่เชียร์บอลต่อเลยนี่น่าจะได้ครับอย่างเงี้ย
ข้างนอกนะครับข้างนอกสนามก็จะมี เสื้อ
ลองสวมดูสิครับเสื้อเด็กก็มีนะครับราคา
ขายนะครับ เสื้อมี2เกียรตินะครับก็มีเกียรติแฟนบอลกับ player
299 นะครับเสื้อเด็กก็มีราคา299 นะครับแจ้งได้เลยนะครับแจ้งที่ผมได้เลยนะครับต้องการแบบไหนไซส์อะไร
นะครับเกียรติ player กับแฟนบอล เนื้อผ้าก็จะ ต่างกันเล็กน้อยนะครับผม
นะครับหรือว่าเสื้อนะครับเกรด player นะครับแจ้งได้เลยนะครับแจ้งได้เลยได้ไหมลูกแจ๋วเลยใช่ไหมโอเคใส่สวมใส่เชียร์ได้ไหม
โอ้เกียรติ player เกียรติ player ต้องบอกว่าผ้าดีมากนะเกียรติ
อันนี้พอดีไหม
player ผ้าดีมาก
อ๋อแจ๋วเลยนะครับ
ราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ
โอเค
สำหรับเกียรติ player จะ650สวยสวยดู
นี่ครับคุณพ่ออย่าบอกใครนะว่าผมแจกนะครับเดี๋ยวเขารู้
ผ้าดีมากครับผ้าดีมาก
สำหรับเสื้อนะครับ
ผ้าดีมากดูเฟกครับเฟกสวย
เกรดนะครับเกรด player ครับผม
โอ้
XL หมดแล้วครับผมสีขาวเป็นบ่ครับ
เนื้อผ้าต่างกันเล็กน้อย
สีขาวเบิร์ดไหมครับผมสีขาวเหลือแต่สีม่วงครับสีม่วง
ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อแข่งแล้วก็เสื้อเก็บ player อย่างเดียวนะครับมีกางเกงบูม่วงด้วยนะครับ
อันนี้ครับดำ XL ครับ ลองเบิ่งบ่น้องสวมลองเบิ่งสวมลองเบิ่ง
ส่วนข้างๆกันตรงนี้ก็จะมีเป็น ช็อปของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอาเสื้อมาขาย
ได้ครับ โอเค
ไม่รู้ว่าราคาเขา
ครับ
ปกติหรือเปล่า เฮ้ยซื้อเสื้อ2แถม1เอ้า ซื
เปิ้ลครับทอน2 บาท
้อเสื้อ2ตัวแถม1มีโปรโมชั่นนะครับซื้อ2แถม1
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับสู่ของเรานะครับ
เฮ้ยสวยนะครับสวยเสื้อสวย
อ๋อเดี๋ยวมาตรงนี้ครับเดี๋ยวผมบอก
นี่น่าจะเป็นเสื้อแข่งเนาะ740 บาท ประมาณนี้ โอ้มีแจ็คเก็ตด้วย 1,590 บาทยังอย่างสวยแจ็คเก็ต นี่จะเป็นเสื้อแฟนบอลนะครับ นี่น่าจะเป็นเสื้อผู้รักษาประตูเนาะแขนยาว เสื้อซ้อม โทษนะครับ ขอหยิบหนะครับ <laughs> นี่ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อ ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อ ACL
เสื้อเด็กใช่ไหมครับได้ยังครับ
เฮ้ยสวยว่ะ
ไซส์จะเป็นเสื้อเด็กนะครับจะเป็นไซส์เสื้อเด็กแบบนี้
ACL
อ๋อ player อยากได้ player ไม่มีเลยครับจะเริ่มที่ S
เสื้อ ACL สวยมาก
นี่แหละครับ
ของอีโก้
สวยนะครับ player ก็จะสวยขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูบรรยากาศแฟนบอลฝั่งอัฒจันทร์มีหลังคานะครับ
ตีถุงอ่ะเอาเดินมาเป็นเกส
ตอนนี้ก็อยู่กับ
อ๋อคุณคืนไปแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
ผู้จัดการทั่วไปของสนาม
ทั่วไปครับทั่วไปจริงๆทำทุกอย่าง บินโดรนก็บินครับถ่ายรูปก็ถ่ายครับจัดงานก็จัดครับ
ของมหาสารคาม วันนี้ทำทุกอย่างเลยนะบินโดรนก็บินโอ้โห
เดี๋ยวรับอะไรเลยจ้าคุณน้องจ๋า
กำลังว่าตอนนี้หา ช่างภาพวิดีโอใหม่หนึ่งคนครับไม่รู้มีที่ไหนว่าง สักหน่อยครับ
ผมก็ไม่รู้
มันเล็กไปมันจะเห็นอะไรเห็นเสื้อใหม่เห็น
นี่ครับจอร์จดีใจไหมวันนี้ที่แบบเห็นคนเยอะเต็มสนามแบบนี้
พี่ให้น้องไปแล้ว
ดีใจหายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย
มาตลอด2 สัปดาห์เตรียมงานครับ
แต่ถ้าเกิดถอด
เตรียมงานมา2 สัปดาห์
เตรียมงาน2 สัปดาห์ได้ โอเคครับราบรื่นดีไม่มีปัญหา
สุดยอด
เหลือสกอร์นี่แหละขอยิงสักลูกพอ
โอเค
ครับนอกนั้นโอเคละขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ไว้เป็นกำลังใจให้กับทีมนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
พอพี่พูดไปพูดมากูไม่ซื้อแล้วไปดีกว่า
ตอนนี้ก็นาทีที่ 70 นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ ทีมเยือนก็นำเจ้าบ้านมหาสารคาม ABT FC อยู่ที่4-0 นะครับ ไม่รู้ว่าจบเกมนี้จะยิงกลับมาได้หรือว่าจะโดนเพิ่มตอนนี้ ว่าตอนนี้สารคามก็ ทยอยเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักลง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัว
นะครับในครึ่งหลัง
นำหมายเลข7 ฟิลิเป้บิสซอรี่ออกส่งหมายเลข18อาทิตย์เบิร์กลงเล่นแทน
ที่เบิกลงหมดเลย ตอนนี้นาทีที่ 83 เกมการแข่งขันก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็นำ ในส่วนของ มหาสารคาม ABT FBC อยู่ ที่5-0ครับแต่เราก็คงจะต้อง กลับบ้านก่อนเพราะตอนนี้ง่วงนอนแล้วนะครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับการไปสนามสารคามครั้งนี้ผมก็แอบหวังเล็กๆนะครับว่าจะได้ลายเซ็นของทีมชาตินะครับซึ่งทางสโมสรก็ได้บอกว่าจะมีน้องๆติดตามมาก็คือพรรษาสุพนัทพิธิวัฒน์เสกสรรลาตรีนะครับผมก็เลยจับเซ็นหมดเลยที่อยู่ตรงมะนำสังรองนะครับก็เลยได้มาครบทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหดีใจมากเลยนะครับตัวนี้กลายเป็น rare item สำหรับผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ